พอท่านผู้ว่านั่งพวกเราก็
ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจและเปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลในพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลแปลงนายแดงด่านเกลี้ยกล่อมชาวบ้านหมู่ที่
หมายถึงพื้นที่แปลงถมดินและ ถมกว่าปกติของแปลงครับ
11 บ้านคลองหมากนัดตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วโดยมีหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้งจิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาชาวตำบลบ้านแก้งนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วม
ใช้ จิตอาสานะครับเข้ามา ช่วยดำเนินการด้วยนะครับก็จะเป็นภาพที่
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและผู้เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกันปลูกต้นไม้จำนวน 200 ต้นปลูกถั่วฝักยาวสิรินธรพันธุ์พระราชทานร่วมกิจกรรมสร้างฐานการเรียนรู้ กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลมุ่งเน้นการเสริมสร้างความรู้การน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่มาสู่การปฏิบัติในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลพื้นที่ขนาด 10-15 ไร่และพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ครัวเรือนต้นแบบขนาด 1-3 ไร่เพื่อจัดรูปแบบในพื้นที่อยู่อาศัยให้พึ่งพาตนเองอย่างเพียงพอในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลทั้งนี้พื้นที่โคกหนองนาโมเดลแปลงนายแดงด่านเกลี้ยกล่อมหมู่ที่ 11 บ้านคลองหมากนัดตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองสระแก้วได้มีการปรับแต่งออกแบบพื้นที่ทำเป็นคลองไส้ไก่โคกหนองหลุมขนมครกมีฐานการเรียนรู้จำนวน 9 ฐานได้รับการสนับสนุนขับเคลื่อนจากหลายภาคส่วนและเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุขได้อย่างยั่งยืนต่อไปดุลยศักดิ์ชัยรัตน์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
ภาคภูมิใจนะเป็น ความภูมิใจของคนบ้านแก้งนะครับก็ต้องขอบคุณ